สวัสดีวัยรุ่นกินชาบูนะครับวันนี้จะมาทำสูตรเมลอนยักษ์นะครับเมลอนยักษ์อันที่เราโดนขโมยไปแล้ว เหมือนเดิมเลยแต่เราได้แมวมูนแคทใหม่ตัวหนึ่งเมื่อกี้เพิ่งได้มา เย่ เอาเราก็มีมูนแคทสามตัวแล้ว มูนแคทมูนแคทอ่าต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวเราต้องมีตัวนี้กับมูนแคท อืม เริ่มตัวหนึ่ง แล้วก็มูนแคท
พลิกล็อกคู่สองยักษ์ใหญ่ยุโรปร่วมชิงแชมป์สโมสรโลก
ไหนอะ
นี่คือสองคู่ชิง ยู ซี แอล เมื่อสองปีที่แล้วเท่านั้นนะ
เฮ้ยหาไม่เจอ
แต่รอบแปดทีมศึกชิงแชมป์สโมสรโลกสองทีมนี้ไม่ได้ไปต่อครับ
ผมหาตัวนี้ไม่เจอตัวเนี่ย
นั่งเครื่องกลับยุโรปทั้งคู่เลย
ก็เมื่อกี้มันเห็น
ผมไม่เกี่ยวนะ อันนี้เพจพี่สเตฟานแอนติฮีโร่นะ ยังไงก็ตามนะแสดงความเสียใจกับทีมที่ตกรอบนะคือได้มารายการเนี้ยมันไม่ใช่รายการจริงจังไม่เหมือน
นี่นี่นี่ เข้าทีมเข้าทีมเข้าทีม
pre-season เนี่ยได้มาก็ดีแล้วไม่เหมือนบางทีมไม่ได้ไปอ่ะล้อตัวเองให้ แต่ที่น่าพูดถึงไม่แพ้กันคือต้องชื่นชมผู้ชนะครับ ทั้งฟลูมิเนนเซ่จากบราซิล แล้วก็อัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบีย
ยัดเข้าไป
ในเอเชียเนี่ยก็มีมีทีมดังไม่แพ้ยุโรปเลย พอทีมใหญ่ตกรอบกันไปแล้วเนี่ยลองมาทายนัดชิงที่ผลงานดูนะ
อันที่จะโดนขโมยอ่ะ
สรุปซีรีส์ Squid Game ซีซั่นสามแบบสั้นๆเข้าใจง่ายมี
แล้วก็เราต้องใช้สปริงเกอร์
spoil ใครที่ยังไม่ดูซีรีส์ปั่นคลิปนี้ทิ้งไปได้เลย
มันเดิมเป๊ะ
เรื่องราวจะต่อเนื่องจากซีซั่นสองกีฮุนก่อกบฏแพ้และถูกจับกลับมาเล่นเกมต่อเขาสิ้นหวังและอยากตุย
แต่ครั้งนี้ต้องใหญ่กว่าเดิมไม่ได้
คนที่เหลือเลยโหวตให้เล่นเกมต่อและเกมต่อไปคือเกมซ่อนหาในเขาวงกตแบ่งออกเป็นสองทีม
ไม่อะ
ทีมสีแดงจะมีมีดไล่
เมียเดียวเหลือเดียว
ต้องซ่อนและหาทางออก เกมนี้ผู้เล่นต้องมาไล่คิวกันเองบอนนี่แม่หมอลูกชายของป้าคนนี้และหมายเลขสามแปดแปดไม่รอดเพราะถูกพระเอกคิวและสองสองสองก็ได้คลอดลูกระหว่างเล่นเกม
ขายไหม ดูก่อนว่าขายไหมเพราะมันเหลือเดียวแล้ว
ต่อมาป้าหนึ่งสี่เก้าได้ผูกคอตุยเพราะรู้สึกผิดที่คิวลูกชายตัวเองเกมต่อไปคือเกมกระโดดเชือกบนรางรถไฟสองสองสองคนนี้ขาเจ็บกระโดดเชือกไปต่อไม่ได้เลยต้องยอมคิวตัวเองและฝากลูกสาวไว้กับกี
เอ้าไม่ขาย
จบเกมเหลือ เก้า คนสุดท้ายเป็นผู้ชายทั้งหมดและมีตัวแทนของสองสองสองคือลูกสาวของเธอ
ไม่ขายเมียเดียว
และเกมสุดท้ายคือเกมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมต้องผลักใครสักคนให้ตกถึงจะผ่านด่านได้
มาสเตอร์ ใช้แค่เดียวก็พอนะมาสเตอร์
กีฮุนได้พาเด็กรอดมาถึงด่านสุดท้ายต้องดวลกับผู้เล่นหมายเลข สามสามสามที่เป็นพ่อเด็กเขาต้องคิวหมายเลข
เกียร์ที่อ่ะนะผม
สามสามสาม เพื่อปกป้องเด็กและคิวตัวเองตามเพื่อจบเกมนี้
สิบสี่สิบสี่
และในที่สุดนักสืบจุนโฮก็ตามหาเกาะจนเจอแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาอพยพหนีกันไปหมดแล้วฟอนต์แมนได้เอาลูกของสองสองสองมาอยู่กับจุนโฮจบและใครที่อยากดูซีรีส์นี้ต่อรอดูในเวอร์ชันฮอลลีวูดได้เลยเพราะมีปูไว้แล้วท้ายเรื่อง
อ่าเปิดไข่ก่อนนะ เปิดไข่ก่อนเปิดไข่ก่อน
ถ้าใครชอบคอนเทนต์สรุปหนังแบบนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ
อ๋อ คาปิบาร่า
สรุป
นี่คือ สิบ อันดับผู้เล่นที่ทำผลงานในบอลโลกยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์คลาสสอง
โดนเฉลยเฉย อืม พักคิวเลย
อันดับห้าโรนัลโด อาร์ ไนน์ กองหน้าที่เก่งกาจจนถูกเรียกว่า
ตุ้ม
โกมายาโกมายา
ปรากฏการณ์เร็วแข็งแกร่งเฉียบคมและท่าซัดของสุดร้ายกาจสิบสองประตู
อาดาชูกาดัง
สาม แอสซิสต์คว้าแชมป์โลก
เฮ้ย
สอง สมัย
เกลือ
อันดับ สี่ มิโรสลาฟโคเซ่
อีกอันนึง
กองหน้าตัวเป้าเยอรมัน ผู้เชี่ยวชาญการส่งบอลตาข่าย ดาวยิงสูงสุดบอลโลกตลอดกาล สิบหก ประตู สี่ แอสซิสต์แชมป์โลกหนึ่งสมัย
ลุ้นลุ้นเอองู
อันดับสาม ดิเอโก มาราโดน่ายอดแข้งอาร์เจนตินาที่มีเท้าซ้ายสุดไร้กาจเลี้ยงหลบผู้เล่นอังกฤษจากครึ่งสนามไปทำประตูสุดมหัศจรรย์ทำผลงาน
อีกอันหนึ่งอะ อีกอันหนึ่งอยู่ที่ใด
แปด ประตู แปด แอสซิสต์แชมป์โลกหนึ่งสมัย อันดับสองลิโอเนลเมสซี่แข้งอัจฉริยะที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกฟุตบอลสวมปลอกแขนกัปตันพาอาร์เจนตินาเป็นแชมป์โลก
ตรงไหนอ่ะ
สองพันยี่สิบสอง ทำผลงาน สิบสามประตูแปดแอสซิสต์อันดับหนึ่งเปเล่ยอดแข้งชาวบราซิลทำประตูชนะ สิบเจ็ดปีคว้าแชมป์บอลโลกมากสุดเป็นประวัติศาสตร์ ทำผลงาน สิบสองประตูเก้าแอสซิสต์
เฮ้ยหายอุ้ยมันเมื่อกี้มันเจอ นั่นไง
สอง
อยู่ข้างในอ่ะ
ครับต้องมีหินมีถังน้ำแล้วก็มีไฟใครเหลือทอนบ้างมีแค่ไฟแค่สามอันใครมีเหลือทอนบ้างพวกมึงไปกันเลยนะกูไม่ไปอ่ะถ้ามันน่ากลัวเดี๋ยวกูเฝ้าบ้านให้โอเคนะใครยังมีไฟเหลือบ้างปั๊บไปปักตรงนู้นหน่อยเลยมันมืดกูไม่กล้าไปเอาตรงนั้นน่ะมันจะมีตัวอะไรโผล่มาปะ
โอ้ ต่อไปนี้ก็รอไอ้แมวมานอนนะ
อุ้ยมึงได้ยินเสียงไหมปะ
แมวนอนปุ๊บเราก็เก็บจุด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 เลย
กูเลยอยู่ในถ้ำ อุ้ยอุ้ยมึงได้ยินเสียงไหมปะกูได้ยินจริงๆเดี๋ยวไม่เห็นมีอะไรฟังดีอันนี้มึงฟังดีอ่ะ ฮัลโหล นะตกใจเสียง Discord อุ้ยฮัลโหลได้ยินเสียงดิสปะพวกมึงจะกลับเข้าบ้านหรือยังยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปพวกมึงยังอยู่ในถ้ำหรอแล้วใครยืนเป่าปากอยู่หน้าบ้านอ่ะอีน้ำฟังดีๆนะทุกคนยังอยู่ในถ้ำฮะ ใครอ่ะ
ในที่สุดทองแดงใน Minecraft ก็มีประโยชน์แล้วฝากเข้าหน้าจอเศรษฐีและกดติดตามกันด้วย
อ่าแอดวาน
หลังจากการอัปเดต หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดร้อย นั้น นอกจากที่เราจะสร้างความบันเทิงให้กับเกมได้แล้ว
เออลืมขอสารเลย
ในเกม
นี่คือสารไอ้
เรายังสามารถใช้สร้างอุปกรณ์
พึ่ง
แปะและ
ไอ้เหี้ย
ยอดนั้นก็คือโกเลมทองแดงแรงงานทาสแยกของให้กับเรา
เอาพิษมา
โดยการแยกของนั้นเรา
อันนี้ก็คือสารคนแก่
ของในกล่องทองแดงและเอาของ
นี่ก็คือสารที่ผมพังไป
ที่เรียก แค่เราทำกล่องทองแดง มาตั้ง
ไปเราดูตอนแมวนอน เมื่อกี้แมวมันนอนนะครับผมก็เลยปักติ๊กเกอร์รัวเลยแต่รู้จะทันหรือเปล่า อืมเหลือแค่นี้แหละ แบบไม่รู้ทันไหมนะแบบ ผมเก็บช้าแบบเก็บเก็บช้านั้นแต่มันช้า มันงอกเลย โอ้ไม่ทันเฮ้ย มันก็ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเราจะเล็กกว่ารอบที่แล้ว เดี๋ยวก็ทำรอบหน้าแล้วกัน เอาเกมเข้าใหม่ สามสิบนาทีมาดูกัน ตอนนี้จะเข้ามาทำกิจกรรมแต่แม่งทำไมทำไม่ได้ไม่รู้ดู แม่งบั๊กสองนาทีเนี่ยมัน เข้าช้าเกินทำไม่ได้เลยของผมไม่เป็นไร เนี่ยมูลมันก็มีแจกนะ ถ้ามันแจกได้นะจะแบบ เนี่ยมีตั้งสามต้น เอามาทำไม มันไม่เข้าไม่ทัน ยังไม่จอขาวเตียตอนนี้ แล้วเวลาหยุดนิ่ง อ่ะจะมาแล้ว ซื้อมาสักหน่อยยังไงก็ไม่ได้ทำกิจกรรมแล้วปกติจะได้แต่กิจกรรม แต่ครั้งนี้เล่นกิจกรรมไม่ได้ โอ้โหไม่ไม่ไม่มาอันเล็กเดียวเดียว อันแค่เนี้ย เฮ้ย แค่เนี้ยอุ้ยอันนี้ใช้ได้อยู่ ถือว่าใช้ได้นะ อุ้ยอุ้ย คนดู ดูดินี่กล้ามัน แต่นี่สามสิบนาทีนะมันยังแบบ มันทำโตทีอะ อีก สามสิบนาทีเข้ามาดูกันเพราะว่ากิจกรรมทำไม่ได้ไป มาทำกิจกรรมกันครับผม อืมแม้เหมือนเดิมอีกแหละกิจกรรมทำไม่ได้ เดี๋ยวเป๊ะ ไอ้วัดดี อุ้ย ต้นที่สามแล้วนะ ตอนนี้จอจะเข้า
เดี๋ยวพอละแหมมาทำให้มึงอ่ะ
อาทิตย์อยู่ อุ้ย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ถึงจะเล็กกว่าตอนแรกแต่ก็ใช้ได้อยู่ อ่า ถือว่าใช้ได้นะ เฮ้ย ถ้ามาเติมใช้ได้อยู่วะ มาเติมใช้ได้อยู่ บัคคือปิงเกอร์ ดูต้นเมื่อกี้มีเท่าไหร่ละ ต้นเมื่อกี้มันชื่ออะไรนี่ปะ ไม่ใช่ power pack ส่งไป เฮ้ยอย่าเอ้ยที่จะต้อง ไหนวะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่มีสองมีสามต้นแล้วที่บ้านด้วยโป้ไว้ต้นหนึ่งนะ
นะครับได้ครับ
โอ้โหราคาไม่เพิ่มเลย กูเพิ่มยิบอันใหญ่สุดอีก
งั้นขอสองเดียวนี่แหละ
ไม่
ผมจะซื้อไปให้แฟน
เลยดำดำเนี่ยอยู่ไง
โดนขโมยแล้วแม่โอ้โหเพิ่มยิบอันใหญ่สุด
โดนยูทูบเบอร์ขโมยนะติ๊กต็อกเกอร์ขโมยนะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่วะอันนี้กันใหญ่เลยวะ ไปว่าเมื่อกี้อุ้ยมันทับมันซ้อนกัน สู้ครับเธออย่างร้อนเธออย่างร้อน เราเราฆ่าทำไม เราฆ่าทำไมไปล็อกก่อนกัน ไปซื้อที่ล็อกก่อน
นะครับ ได้ฮะนะไปยังครับ
อ๋อ เหลือซองเดียวค่ะ
เฮ้ยเนี่ยจ้ะงั้นขอสองเดียวนี่แหละ
ซองเดียวไปก่อนนะ
ผมจะซื้อไปให้แฟนแล้วมันจะสวยเหมือนแม่ค้า
ช่วยแคนดี้ทำกันบ้านหน่อยจงรวมสัตว์ประเภทเดียวกันเหรอ ก็ไม่ยากนี่ ไง
ถือไข่ด้วย
นี่เห็นควายเยอะเลยนี่ควายสองตัวควายสามตัว ควายสี่ตัวควายห้าตัว น่าจะใช่นะเพราะว่าแคนดี้เห็นแต่ควายจงเติมคำในช่องว่าง ยูขีดวายทุกคนคิดว่าคำว่าอะไรอ่ะอันนี้เหรอน่าจะใช่นะเพราะแคนดี้คิดว่ารูปที่คุณครูให้มามันน่าเกลียดมากเลยอ่ะอุ๊ยอันนี้น่าสนุกจงโยงเส้นให้ถูกต้อง
เพื่อกิฟโอ้
กับ
รอล่ะ
รังนก ปลาก็ต้องอยู่กับลูกปลานะคะ
จะจะวางสปริงเกอร์เพื่อวันนี้
หมา หมาแคนดี้เลี้ยงในบ้านอ่ะก็ต้องอยู่ในบ้านแหละต่อไปคุณกลัวมอนพันเหรอ ก็อยู่ในบ้านหมาช่วยแคนดี้ทำกันบ้านหน่อย
ที่ได้วาดว่า
แต่รอบนี้ใหญ่กว่าอันอันเก่าอยู่นะ แบบทุกอันอื่นอะแต่ว่าอันใหญ่สุดอะยังเล็กอยู่
คำตรงข้ามคำว่าฮอตคืออะไรคะแคนดี้ตอบ
โหรัวๆเลยเลย
ตอบครูไม่ได้ทำยังไงดีระหว่าง ตอบมั่วๆกับแกล้งเป็นลม แกล้งเป็นลม เว้ยแคนดี้ล้มค่ะครู ไม่ต้องอีก
สปริงเกอร์ช็อกโกแลต
ให้จูบ
ตักแล้วนะ
แม่แป๊บนึงจะดูน้ำว่ามันเย็นแค่ไหน ดูน้ำเฉยๆ
อันอันนี้ปักยัง ว่าจะปักมันต้องไปนู่นเลยนะ เวลา ดับยังยังเดินอยู่ไหม อ่า เวลาหยุดนิ่งเซวิต เซวิตนะ พลังไข่วะเนี่ย หยุดเวลาช่วย เอ้า อ่ะต้องเข้าไหมไป มาเข้าต่อ แล้วหัวร้อนแล้วมัน มีใครอะไรหนอนไหม แล้วเมื่อกี้จะหวังทำได้แล้วมันก็ไปช็อกโกแลตปะ เอา ไม่เจาะข้าวสิ อู้ยอยู่เยอะอยู่นะ โอ้ยเต็มจอเต็มจอ ไปหาสปริงเกอร์ช็อกโกแลตแป๊บ สปริงเกอร์ช็อกโกแลต แต่จุดแต่จุดได้จริงนะ ฮันนี่สปริงเกอร์ด้วยเออ มีที่แบบอันบ้าไป สปริงเกอร์ช็อกโกแลตอยู่ไหนวะ ไหนวะ ถ้าเห็นก็บอกดิวะ ที่นั่งปางงี้กู อ่ะ ไปอยู่ตรงนี้นะ ปักแล้ว ใช่ไหม ก็กด confirm แล้ว
ใช่แล้วจอ
จะเก็บห้อง ก็ก็เก็บห้องได้ คืออะไร เอ้า เกลียดเกมนี่ ถ้ากูล็อกหรอไม่ใช่นะ ถ้ามาอีกทีน่าจะห้องให้ไปเยอะ ตัว F อยู่ไหนวะ คนดูอาจจะสนุกแต่ผมไม่สนุกด้วย แต่วางสปริงเกอร์ไม่ได้สักที มันต้องปักตรงไหนไว้ confirm อ้าวเรา กูเลือกสามอันแต่กูเอาพวกเก็บพริกมา ถ้ากูปักตรงไหนวะ ตรงไหนวะเนี่ยเก่าเนี่ยชุบเลือดอันนี้ กูจะปักไหม เปลืองหมา ไอ้สันดาน เฮ้ย เฮ้ยย่า เกม อ๋อไม่ยากเล่นแล้ว ลบเกมดีไหมเนี่ย โอ้โหเจ็ดสิบเอ็ดโลโคตรได้ไม่ก็เพื่อยิบ โดนขโมยอย่างดีรู้สึกดีใจวันนี้แล้วแต่นี่แบบ กูยิบเองเลยอ่ะกับมืออ่ะ ใครจะได้บ้างอันนี้อ่ะ อันนี้น่าจะแพงนะสีทอง ใครจะบ้าง สามสิบล้าน ล็อกไว้ก่อนอันอื่นค่ายแบงกะ ที่จะบอกว่ากูยิบไอ้ที่กูล็อกไปอ่ะ ไอ้บอลล็อกไปแล้วพุ่นอ่ะ เรียบร้อย มองไม่เห็น อันนี้เลยสีทองนี่อันนี้สีทอง จุกเพื่อมันมีอันเรนโบว์มั้ยวะ เพื่อยิบเยอะแน่นอนนะกูทำ quest เนี่ย ทำอีเวนต์เนี่ย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไม่ตลกด้วย ไป